กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม TiTle Nozy แล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะ ซึ่งผมก็จะมาทำ เครื่องร่อน ใช่เครื่องทำบั๊กเครื่องร่อนนะครับผม แต่เป็นแบบฉบับเกรียนนะ คือ ทำบั๊กเนี้ยไม่โดนแบนแน่นอนครับ 100% เพราะมันเป็นการผิดพลาดของเกมนะครับผม เดี๋ยวผมไปทำให้ดูกันเลยนะแล้วกัน แต่ก่อนอื่น GM ส่งของมา น่าจะได้ทุกคนนะ เราจะรับกันนะผม เปิด เอ้ามันทำไมวะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม ไป ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ซึ่งมันมาอยู่ในเกมนานแล้วนะ คือเมื่อกี้มันชุลมุนแบบ สุดขั้ว คนก็เยอะ แล้วก็ผมก็ต้อง จากการยิงไปก่อนนะ มาทีนี้เหลือ 14 คน เครื่องโดดร่มผมได้แล้ว คือมันหายากมาก เดี๋ยวไปหาที่กระโดดกันนะครับผม หาที่โดดกันหน่อย แล้วทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ข้างหน้าจะมีคนหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ขั้นตอนแรกนะครับผม ถือปืนอะไรก็ได้นะครับผม กดเล็ง แล้วกด เล็งกับนั่งพร้อมกันนะครับผม ปุ๊บ มันก็จะเป็นท่าแบบนี้นะ แล้วก็วิ่ง แล้วก็กระโดด นี่ไงครับผม เป็นไงครับ โคตรเท่ โอ้โห สู้ไม่ได้อะบอกเลย เดี๋ยวนะ มีคนครับ แถวนี้มีคนนะ ผมจำได้นะ เมื่อกี้ในโดรน มันเนี่ยไม่ได้มีแต่ มันยังมีอีกที่นึงนี่นะ ค่าน้อยไม่เป็นไรนะครับผม เพราะวันนี้ผมมาสอนทำบั๊ก ผมไม่ได้มาฆ่าคน ทิ้งก่อน ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับผม นั่นแหละครับผมคือการทำบั๊กนะ ไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม เพราะ มันเป็นการผิดพลาดของเกมนะ ซึ่ง GM ก็ยังไม่แก้ครับผม ไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม 100% นะ ทำได้ทุกคนนะครับผม แป๊บนึง ตอนนี้วงแรกแล้ว เหลือ9คนรวมผม อยู่ไหนกันวะเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมสอนอีกทีนึงแต่เมื่อกี้เห็นคนเยอะอยู่ คนมันอยู่ไหนหมดวะทุกคน ก็อย่านะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย เจอว่ะ ยิงกันสนั่นเลย เสียงใกล้มาก มันยิงใครวะ นั่นไง ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้ว ดาวสอง ดาวสองครับ ไม่มีนะผม ซึ่งเราต้องเข้าวงแล้ว ตอนนี้ โอเคครับเมื่อกี้ผมอาจจะสอนแบบไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึง หยิบปืนใดก็ได้ครับปืนหนึ่งเปิดสกูปนะครับผมแล้วกดสกูปพร้อมกับนั่งปุ๊บ แล้วมันก็จะเป็นท่าแบบนี้ครับผมแล้วก็วิ่งแล้วก็โดด2ที แล้วมันก็จะได้แบบนี้ครับผมเฮ้ย นั่นครับผม เห็นคนไหม ผมลงก่อนดีกว่า โอ้โห โอ้ยโอ้ย นั่นแหละครับผม ประมาณนั้น เดี๋ยว ผมสอนอีกทีอุ้ย เล่นแย่เล่นแรงอยู่นะเราอะ AW ครับ เล่น AW เหรอ อืม อืม เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเหลือ 2-2 ครับ จังหวะนี้ เหลือ 2-2 นะทุกคนแป๊บนึงนะ อยู่ในบ้านนะ หัวแตก อุ้ยดาวเพื่อนยิงเฮ้ยเพื่อน สวย รีบมาชุบรีบมาชุบเร็วเร็วรีบชุบ ค่าแค่2เองแต่ลืมไปว่าวันนี้จะมาทำบั๊กนี่ครับกดสกูป พร้อมนั่งแล้วมันจะได้แบบนี้แล้วก็วิ่งนี่เป็นไงครับ อย่างเท่ครับผมดู ก็อุ๊ย เล่นจบแมตช์จะได้กล่องด้วยนะครับผมก็อย่าลืม <coughs> จบคลิปเลยกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ